หลังจากที่ครูสงให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยทางรากนะคะ แล้วก็ทำน้ำปุ๋ยฉีดพ่นทางใบเรียบร้อยแล้วครูสงก็จะได้ต้นไม้หรือบอนสีสวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หลอดเติมหน่อเติมใบสดใบสวยใบใหญ่ใบงามค่ะเพื่อนๆ แต่ละใบแต่ละดอกสีสวยงามสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สีสดใสสีชมพู โอ้ยงามอะไรป่านนี้ สวยงามทุกต้นทุกใบค่ะเพื่อนๆ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ถูกฝนฟันเดียว นอกจากใบสวยแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นเล็กค่ะ ต้นลูกค่ะ เกิดขึ้นมาเต็มกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยมีแต่สวยๆ หลายต้นเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เต็มกระถางค่ะ โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆ นับไหวไหมเนี่ย ดูสิ ปาดเต็มกระถางเลยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยต้นลูกต้นหลาน เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยนี่นี่เดี๋ยวเอาก้านนี้ให้ดูชัดๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ตึมค่ะ เกินมีพิงค์นะคะเพื่อนๆ ขึ้นมาค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีชมพูนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ โอ้ เส้นลายเส้นของเขาในใบเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ โอ้ยงาม งามจริงๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นใบล่าสุดนะคะ ส่วนใบไหนที่แก่แล้วหรือเป็นใบพี่ก็จะสีซีดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใบที่ชราภาพแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใบลูกใบเล็กค่ะ ใบหลานค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ กำลัง กำลังกัดกำลังขึ้นมาค่ะ กำลังเป็นต้นขึ้นมาเลยนะคะ เต็มกระถางค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ยากนะคะสำหรับบอนสีชนิดนี้ทิกเกิลมีพิงค์นะคะ ต้นกำเนิดก็เป็นบอนสีมาจากต่างประเทศค่ะ แต่ว่าต้นลูกค่ะ เกิดขึ้นมาเต็มกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยมีแต่สวยๆ หลายต้นเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เต็มกระถางค่ะ มันฮกหลงต้นนี้นะคะ ใบนี้ค่ะกัดขึ้นมาสีชมพูสด แล้วก็พื้นใบของเขานะคะ เป็นสีเขียวสดค่ะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วยังมีต้นเล็กออกมาขึ้นมาอีกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยขึ้นมาก็กัดสีมาเลยนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดู นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ขนาดขึ้นมาครั้งแรกยังกัดสีเป็นสีชมพูทั้งใบเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ นี่หลอดยังคลี่ไม่หมดเลยนะคะ สวยมาก อันนี้ก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ใบสวยใบงาม สวยจริงๆค่ะ สีชมพูเพื่อนๆ มาดูหลอดของเขาที่ขึ้นมาแตกมาอีกหลอดที่สอง เกิดขึ้นมาแล้ว อ่า อันนี้ก็หงสุวรรณก็มีหลอดขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว หงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณต้นนี้ใบก็เริ่มสวยแล้วนะคะ มีเม็ดสีขึ้นที่ใบเรียบร้อยแล้ว ทุกใบเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ สวยมากๆ ฮกหลงต้นนี้นะคะ ยังอยู่ในถุงดำอยู่เลย ยังไม่ได้ขยายพันธุ์หรือขยาย เอ่อ เปลี่ยนกระถางให้เลยนะคะ แต่ใบก็สวย สวยทั้งสองใบเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ หลงรักแล้ว ฮกหลงค่ะ หลงรักแล้ว ชมสวน พาชมบอนสีสวยๆนะคะ ใกล้ๆฮกหลงก็มีนี่เลยค่ะ เลมอนค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ นี่ นี่ยังเป็นเบบีอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เหมือนกันนะคะ ยังเลี้ยงเป็นเบบีอยู่อีกสัก เอ่อ เดือนหรือสองเดือนค่อย ค่อยว่ากัน อันนี้ก็แดงงัวค่ะเพื่อนๆ แดงงัวนี่ก็ใหญ่แล้ว โตแล้วค่ะ ใบสวยมากนะคะ สีชมพูสดใสมากค่ะเพื่อนๆ โอ้ ต้นใหญ่แล้ว อันนี้นะคะ อันนี้แต่ละแม่กุสุมาตรึมเลยค่ะเพื่อนๆ หลอดขึ้นตรึมเลยค่ะ โอ้ สวยมาก โอ้โห เต็มกระถาง นี่ก็พาเพื่อนๆชมบอนสีสวยๆ หลายสายพันธุ์นะคะ อย่างอันนี้ก็ร่อนทอง โอ้ย ร่อนทองก็ใบใหญ่แล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ มีตั้งหลายใบ สวยมาก สีวันนี้มีแต่สีสวยๆ สีหวานๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็หลังจากฝนตกก็ได้ชมบอนสี บอนสีก็งามค่ะ ใบสดใสสวยงามค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ